ກໍຄືເບິດນີ້ເຮົາໄປຕໍ່ຢາມາເພີ່ມ.
ໂດຍ.
ມັນເປັນໜອງເປັນນັ້ນອອກມາຊື່ເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ກໍເພິ່ນແຕະອອກແລ້ວກໍຄືວ່າແຫ້ງເລີຍນະ. ໂดຍ.
ໂອ້ ຊ່ຳດີເຊົາກໍຖືວ່າໂອເຄຢູ່.
ໂດຍ.
ຢ້ານເປັນແນວອື່ນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສື້ອໃນເສື້ອຫຍັງລະບະ?
ບໍ່.
ຢ້ານວ່າມັນຫະ.
ໂດຍ ກໍຍັງມີທັນເຊີ ເຮົາໄມ່ໄດ້
ພໍດີແລ້ວເຮົາອັນລູກນ້ອຍນີ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງໃສ່ກໍໄດ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມັນເຊົາມັນຫຍັງກ່ອນເຮົາຈັ່ງໃສ່. ຖ້າເຮົາໃສ່ນີ້ ໂອ້ຍ ມັນຫະເດ້ ເປັນແຜ.
ໂດຍ.
ຢ້ານເປັນແນວອື່ນໄປ ເຊີຍເປັນແນວອື່ນແດ່.
ໂດຍ.
ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວບົວຄຳບ້ານນາອີກແລ້ວ. ໂດຍ ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບສາວບົວມື້ນີ້ ກະແວະມາຫາທາງນ້ອງຫຼຳເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາແຕ່ດົນແລ້ວ ເປັນນິໄລເນາະ. ແຕ່ກ່ອນທາງນ້ອງເພິ່ນກໍມີອາການ ຫຼືວ່າເຈັບນົມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຈັ່ງໃດກະເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ທັກທາຍສະບາຍດີກັບນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ໄປຫາຫືດຫາໝໍເຊົາແລ້ວບໍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະ. ໂດຍ ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ສາວບົວກະມາຮອດເຮືອນຊານເພິ່ນ ກະບັນຍາກາດຝົນຕົກຫາກະເຊົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນເນາະ. ນ້ຳຍັງໄຫຼທາງຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນເນາະ ຖືວ່ານ້ຳກໍຍັງໄຫຼດວດໆຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຫາກະຕົກເຊົາ ບັນຍາກາດບົນຖະໜົນຫົນທາງນີ້ ບໍ່ຢາກຈະເວົ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືເປື້ອນແຮງ. ຊ່ວງນີ້ກໍຝົນຕົກດິນແດ່ ມື້ວານນີ້ກໍຕົກເບິດມື້ເບິດເວັນ. ຕັ້ງເຖົ້າພໍ ສະບາຍດີເດີພໍ່.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຍັງໄດ້ປາມາແຕ່ໃສນະ?
ໂອ້ຍ ປາພະເຈົ້າໃຫ້.
ເປັນປາເຂັງເນາະ.
ເຂັງປາຄໍ
ເຮັດຫຍັງກິນປາເຂັງນີ້?
ວ່ານັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ປີ້ງແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼະ. ໂດຍ ເອ້ຍ ແມ່ໄປໃສຊະ?
ແມ່ລາວເອົາໜາ
ໄປນາ.
ໂດຍ.
ຝົນຕົກ.
ໂດຍ.
ພະເບິດບໍ່ຢູ່ນີ້ນະ?
ຢູ່ນອກເພິ່ນພາ.
ກໍເລີຍຍ້າຍຜູ້ນ້ອຍເຂົ້າໃນ.
ໂດຍ. ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງນອກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ນັ່ງໃນມືດ.
เพื่อนหน่อยมืดได้เนาะ
โดย
มีไผแน่ค่ะมาหามื้อ
ไม่ได้ <coughs> ยังไม่ได้โดยฝนตก
บ่ มีไผ แม่นแม่นฝนตกสองมื้อเลยมื้อนี้ก็ถือว่า
โดย โดย
ครึมๆเจ้าหน่อยเพิ่นก็ตกมาอีกเอ้เนาะ
โดยฝนลิ่นมืดมือทางก็เริ่มเปิ้นนี่แหละเมื่อวานมื้อซืนมื้อหนึ่งมันยังแห้งเริ่มแห้ง
แม่นแม่นทางหากระแหงมันตกมาอีกสองมื้อ
โดย ตกเมื่อวานในลิ่นอยู่มืดมือมืดเว้น
ต้องก่อยเพิ่นตลอดได้เนาะ
บ่ก็เพิ่นนอนหลับข้างในแล้วก็ย่า
หักระวังแต่ยุงนะเนาะ
โดย
โดย ว้าเนาะ อ่ะมานั่ง
นั่งเด้อ
แม่เฒ่าแม่ไปหน้าบ่
โดยเพิ่นไปเอ็ดโซนโก้ยปลูกโก้ยแต่เฮิงแล้วแหละแล้วก็
ชวนกล้วย
ยามแล้งย้านโง่กินเด้ก็เลยไปอันนั้น
เป็นชวนเฮาเองบ่
โดยก็โซนปลูกน้อยๆหนึ่งนะโซนน่ะแบบไปเอ็ดโฮไว้ซื่อๆโดย
ชวน
โดยพอเฮาพอได้ใส่ใบตองแบบนั้นนะโดย
แบบ กล้วยอีหยังก็วักไว้เบิดละบ่ มีอยู่บ่กล้วย
โก้ยนะมันยังไม่ทันเป็น โดยโก้ยเฮาก็เป็นเคอหนึ่งมันยังไม่แก่โดย
หากระปุกว่าจ้ะ
ปลูกเทิงแล้วหามันล่มแบบโง่ควายเข้าอันเดอนั่น
แม่นแม่น เอาบ่ได้เฮ็ดหัวไว้กับงูกล้วยกับเจ้าเขาเนาะ
โดย โดยยามแลง
เราต้องไปเฮ็ดไว้
โดยโหก็เอ็ดแล้วก็มันหักมันเดอะเฮาโดย
เป็นนี่ได้อันไข้แน่ล่ะบ่คือว่า
โดยอาการดีขึ้นแล้ว
ได้ไปหาหมอจักเทื่ออะไร
ไป ตอนแรกก็ไป ตอนเริ่มแต่นี่ไปเอาทั้งยาพร้อมนะ4-5เทื่อ โดย5เทื่อแล้ว
โดยก็คือบ่เจ็บแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แบบเพิ่นว่าเป็นหยังอะนะ
มันว่าเต้านมอักเสบมันติดเชื้อนะ
ติดเชื้อหากมีหนองมีหยังออกหรือบ่
โดย โดยตอนแรกมันอ้อแล้วมันแตะแล้ว
มันแตกแล้ว
โดย
ก็คือออกเบิดแล้วบัดนี้มันเศร้าแล้วบ่
มันก็แห้งๆโดย
แห้งแล้วก็ดีแล้วเนาะ
โดยก็ยังไม่ดีสนิทแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าดีขึ้นโดย
แต่เวลาเฮาวายนี่เจ็บอยู่บ่
เฮาบ่ายนี่ก็รู้สึกอยู่
แต่เพราะว่ายัง บ่ค่อยดีเว้าแล้วกันเนาะ
โดย
คุณทางบ่าวยาวเพิ่นมา <laughs> มาเยี่ยมมายามแน่เนาะ
โดยฝนก็ตกเพิ่นก็มา
ยังสิไปอีกอยู่บ่
ก็ข้าก็ไปเอายาวางมื้อวานมื้อซืนเด้โดยก็กินยาเพิ่นว่า
เฮาเสียค่ายาเท่าไดนะ
ไปเอา7มื้อล้าน50,000โดย
ล้านกว่า
โดย
แต่ละวิกหันบ่
โดย เพิ่นวางให้7มื้อ
7 มื้อก็คือเฮาเอามากินฮอด7
โดย
มื้อก็เบิดบ่ยา
โดยแล้วก็ไปต่อใหม่
ต่อใหม่
โดย
ก็
โทษเด้อ
เป็นไอเป็นไข้บ่
โดย ไข้หากะเซาโดย
เป็นจักมื้อเลย
เป็นได้3มื้อนี้แล้วค่ะไข้น่ะลดแล้วเหลือแต่หวัดกับไอนี่นะโดยกินยา
โดย ก็คือเบิดนี่เฮาไปต่อยามาเพิ่ม
โดย
มันเป็นนองเป็นนั่นออกมาซื่อเนาะ
โดย แต่ก็เพิ่นแตะออกแล้วก็คือว่าแห้งเลยนะ โดย
โอ้จำดีเศร้าก็ถือว่าโอเคอยู่
โดย โดย
ยันเป็นแนวอื่นนะ
โดย
ก็บ่ได้ใส่เสื้อในเสื้อหยังล่ะว่ะ
บ่
ยันว่ามันหะ
โดย ก็ยังมีทันเซอร์
เนาะ
เขาไม่ได้จำเป็นก็คือไม่ได้เซอร์โดย
พอดีแต่เฮาอัน ลูกน้อยเนี่ยเฮาบ่ต้องใส่ก็ได้แหละ
โดย
ให้มันเซามันหยังก่อนเฮาจังใส่
พอดีว่า โดย
ถ้าเฮาใส่นี่โอ้ยมันหะได้เป็นแผล
เวลา โดย
ยันเป็นแนวอื่นไปเชยเป็นแนวอื่นแน่
โดย
<laughs> ดีแหละเซาแหละ
โดย ก็สาธุขอให้เซาเลย เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ โดย
เพราะว่าเฮากินยาก็เริ่มแห้งเริ่มหยังแล้วเนาะ
โดย โดย กับอาการที่ว่ามันมีน้องตอนแรกนะมันไม่ได้ มันแข็งเนาะ แล้วก็
ก็ยังบีบนี่ก็ยังออกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แข็ง เดี๋ยวนี้น้ำน้องนะบ่ ก็ยังอ้ออยู่หาแต่ก็อ้อมีหลายคือแบบตอนที่เพิ่นแตะใหม่โดย
เวลาเพิ่นแตะเฮามานอนตื่นเช้ามาเฮาบีบมันก็ออกอยู่บ่
บีบน้องนะบ่
แม่นแบบหรือว่าเฮาไปถ่ายเพิ่นบีบออกบ่หรือว่าเฮามาบีบเอง
บ่มันไหลออกเองแล้วก็บ่แล้วกินยาไปเพิ่นก็แห้งโดย
ยันว่าเพิ่นบีบเพิ่นหยังออกให้แล้วเวลาเฮามาแล้ว
บ่แล้ว
เฮาอาบน้ำอาบหยังเฮาคมกับแบบมันออกบ่ออกเนาะ
บ่
เบิดนี่ก็คือไปต่อเรื่อยๆจนเช้า
โดย โดยคันเซาแล้วก็เพิ่นก็ตดขึ้นแล้วก็ยาแบบนั้นน่ะโดย
ใครอะถ้ามันเช้าเนาะ
โดยก็
ยันมันเป็นแนวอื่นเชยไปเป็นแนวอื่น
โดยก็สาธุขอให้เพิ่นเซา
<laughs>
ข้าก็คิดว่าอยู่ให้เซาเรื่อยๆนะโดยให้ดีไวๆนั่นแหละความคิด
แม่น
แต่ก็คือว่านะเฮาก็กินยาเพิ่นไปเบิ่งแต่ก็มีหัวอาการมันสิเพิ่นสิกลับคืนบ่มีนั่นเลยค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นหลายโดย
เอ้าหมอเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่าแบบมันมีโอกาสแบบเป็นมาอีกบ่ได้เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
บ่เพิ่นก็ว่ามีโอกาสหายว่ะโดยผู้ข้าก็กินยาไปเรื่อยๆนี่แหละโดย
ดีแล้วดีแล้ว แม่นเฮาก็ต้องเลี้ยงลูกน้อยแน่
โดย
ก็ยังมีเงินเก็บอยู่ล่ะบาดเนาะ แบบเงินไปหาหืดหาหมอยังมีอยู่บ่
นี่ก็ดำเล็กดำน้อยนั่นแหละโดย
เพราะว่าเฮากินเบิดเฮาก็ต้องไปต่อได้ถ้ายังบ่เซากันเนาะ
โดย โดยเพราะว่า
เอายามากินนะให้มันแห้ง
โดย
เพราะว่าลูกก็ยังน้อย <laughs> แบบกินนุ่มเจ้าบ่ลูก
โดยกินนม
เดี๋ยวนี้ก็ยังกินเนาะ
โดยแล้วก็ส่งให้เพิ่นบางเทื่อก็โดย
ชง นมที่ชงกับเพิ่นก็กินอยู่ติ
โดย
แต่กินแต่ของเจ้านี่ก็ เพิ่นบ่ค่อยอิ่มแน่เนาะ
โดย โดยเวลาไปนั่นไปนี่ก็เริ่มไปแล้วก็เฮ้อแม่เฒ่านะเพิ่นสิก็ส่งนมให้
ชงกับเพิ่นก็กินก็มิดเนาะ
โดยเพิ่นก็กินแล้วก็เพิ่นก็ลิ้นอยู่บางเทื่อก็ให้แน่นั่นแหละโดย
ใครหรอก บ่ติเพิ่นแหละเพิ่นยังน้อย
โดย อันนี้แม่เฒ่าไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้ไปทางเลย คันแม่เฒ่าอยู่แล้วก็พอได้ไประยะ
เวลาเฮากินหันกินนี่ก็บ่ได้คลำบ่ เวลาเฮาเป็นแบบในนมอิหยัง
ก็ยังคลำอยู่
คลำหยังแน่
คลำ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้กินหลายอย่าง
กับเฮาแบบได้ลูกใหม่เลยเนาะ
โดย ก็คือว่าแล้วเป็นซี้นก็เริ่มลองซีมเบิ่งได้แล้ว โดย
ชิ้นหยังอะนะ
ซี้นควายนั่นแหละ โดย
แต่เก่าบ่ได้กินบ่จ๊ะ
บ่ แต่เก่าไม่ได้กิน
ยันว่าแบบซี้นควายลำอีหยังเฮากินได้
โดย ก็ลองกินเบิ่งได้แล้วค่ะ คือว่าแล้วปลาแดกปลาดำหน่อเหมาะหน่อไม้ก็ยังไม่กล้าดอก เพราะว่า
หยุดก่อนปลาแดกเนาะ
โดย
เพราะว่าอีกอย่างเจ้าก็เป็น
โดย ปลาแดกนี่ก็ไม่ได้กินแต่เริ่มมา โดย พากันกิน
ยันว่าคันเด้เวลาเจ้ากิน
ไม่ได้กินแท้ๆ ก็พากันตำแจ่วใส่น้ำปลากินแบบนั้นนะ โดยเพราะว่าปลาแดกก็คือว่าละ
แม่นๆ
เฮาคลำผู้เดียวกับพ่อแม่ก็คลำก็ไม่ได้กินหมด
แม่นๆ แม่น
โดย
เพราะว่าอีกอย่างเจ้าก็เพิ่งได้ลูกใหม่แน่
โดย
บัดอีกอย่างเจ้าบัดเป็นอีหยังอะ เป็นตุ่ม
โดย เป็นแบบ เป็นแป้งขนมเต้านมอักเสบ เต้านมติดเชื้อ
บ่พากิน ยันว่ามันคัน
โดย เพิ่นก็ว่ามีให้กินจุปลาแดก จุที่ว่ามันคันนี่นะ โดย พวกมะฮุ่งเพิ่นก็มีให้กิน
แม่น มันเป็นยางเด้
โดย
เกากินคันนะบัด
โดย
คันแล้วก็อยากเกาแล้วเนาะนาง เพิ่นก็ใหญ่แล้ว ยังบ่ได้โรงเรียนเนาะ
โดย
บ่มีรถไปส่งเพิ่นแน่เนาะ
โดย
แต่ว่ามีรถไปส่งเพิ่นนี่ถือว่าโอเคเลยเนาะ
โดย ก็อย่าให้เพิ่นห้าวนั่นแหละค่ะ ไม่ได้รถไม่ได้รางไปส่ง
แม่น พังเบิ่งปีหน้าเนาะ
โดย
ผู้น้องเพิ่นก็ให้ใหญ่แน่
โดย
อีกอย่างเฮาก็เป็นนี่แน่ ก็ลำบากแน่
โดย แล้วก็
ปีหน้าก็ยังเฮียนได้อยู่ดอก
โดย เพิ่นก็ยังไม่ทันเว้าแน่
แม่น
โดย
ได้รถพี่ อันรถอีหยัง รถไฟฟ้าเนาะ จากคันหนึ่งไปส่งเพิ่นถือว่าโอเคเด้
โดย
ตืดไปเนาะ นั่นละ ให้น้องใหญ่ก่อนเด้อ <laughs> ได้หยังแน่กินจ้ะมื้อนี้
มันไม่ทันได้ มีแต่ปลานะปลาเค็ง
ปลา
ปลาค่อ โดย
ไผเอาให้นะ
พ่อเอามา
กะเจ้าเอาให้บ่ แบบใน มีในตอนเฮาเองบ่
บ่ เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าก็เข้าป่าเข้าหลงแล้วเอาเฮ้อ ลูกหลานแล้วนั่นแหละ
ใครดอกฝนตกแบบปลาลงเนาะ
โดย แล้วก็เก็บเอาตามน้ำไหล
เจ้ากินได้เหรอวะปลาเค็งนี่
เฮาก็ว่าสิเริ่มกินแน่
ได้อยู่บ่เนาะ
กินแต่ปลาซิว ปลาซิว พวกกุ้งนี่ก็ยังไม่กล้ากิน
ต้องโจะก่อน
โดย
<laughs> โจะก่อนเนาะน้องละ
เพราะว่าปลาเค็งนี่ก็สิลองชิมเบิ่ง เพราะว่าเฮาก็เริ่มได้ 2 เดือนแล้ว เริ่มอันนั้นลูกอะเนาะ ก็เริ่มชิมไปนี่แหละ เพราะว่าคันคลำเฮาก็ไม่ได้อันกินคือว่า
แม่นๆ แล้วพวกปลาคาวปลาหยังได้จะกินได้บ่
กินได้อันนั้นน่ะ โดย ແຕ່ກໍຄືວ່າແລ້ວ ປາຂາວເຮົາເພິ່ນຄືວ່າແລ້ວ ຍາມນີ້ເນາະ ມັນມີສູ່ໄດ້ ຕິดซ่อนติดอันนั้นก็มีแต่ปลาซิวส่วนหลาย ปลาดุก
แม่นๆ
ปลาซิว ปลาเค็ง
ແລ້ວພວກປາດຸກປາຄໍ່ໄດ້ຊະ?
ປາຄໍ່ນະກໍກິນແລ້ວ ປາຄໍ່ນະ ຊີມເບິ່ງແລ້ວ. ແຕ່ປາດຸກນີ້ຍັງໄມ່ເຄີຍກິນ.
ນີ້ມັນກໍເລີ່ມແບບແລ້ວກໍບໍ່ມີນ້ຳໜອງແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ກໍຕິດນັ້ນ ຕິດຢານັ້ນໃຫ້ມັນເຢັນ ໂດຍ ໃຫ້ມັນເຢັນ.
ມັນອອກຮ້ອນອອກຫຍັງຢູ່ບໍ່ຊະ?
ບໍ່ ເພິ່ນກໍແບບແຫ້ງໆຢູ່ ຫາຮູ້ສຶກຢູ່ ແບບເຮົາຈັບນີ້ມັນກໍຮູ້ສຶກຢູ່ ແຕ່ວ່າມີເຈັບຄືແບບຕອນນັ້ນ. ໂດຍ.
ຕອນນັ້ນກໍທັງເບັງທັງເຈັບເລີຍ.
ໂດຍ.
ກຳລັງຫົມໜອງເວົ້າແລ້ວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນກ່ອນໜ້ານັ້ນກໍ
ໂດຍ.
ຈັກເທື່ອແລ້ວໄປຫາໝໍມາປົກກະຕິ?
ຫ້າເທື່ອແລ້ວ.
ຫ້າເທື່ອ.
ໂດຍ ໄປ ເອົາຢາ ໄປຕໍ່ຢານະ.
ແຕ່ລະເທື່ອ ແຕ່ລະເທື່ອເບິດເທົ່າໃດ?
ລ້ານ 50.
ລ້ານ 50 ແຕ່ລະເທື່ອເຈົ້າໄປຫັ້ນໃດ?
ໂດຍ ເພາະວ່າໄປຕໍ່ຢາ. ໂດຍ.
ເບິດແລ້ວໄປຕໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເທົ່າດີເຊົາເຮົາພຸ້ນລະ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂ້າມໄປຝັ່ງໄທແລ້ວຫວາເນາະ?
ບໍ່ ໄມ່ໄດ້ຫ້າມ. ໂດຍ ເພາະວ່າທ່ານໝໍບຸນໂຮມນີ້ໄປນະ. ໂດຍ.
ໄປລະ ດີລະ.
ໂດຍ.
ເຊົາໄວໆເນາະ.
ກໍສາທຸ ໂດຍ
ເພາະວ່າເຮົາກໍລ້ຽງລູກ
ໃຫ້ຜູ້ຂ້າໄດ້ກິນຫືດກິນຢານັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍ ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ.
ໂດຍ.
ທາງຈັ່ງໃດກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີຊະເດີ. ໂດຍ ມື້ນີ້ແວະມາຢ້ຽມມາຢາມ ຈັກໜ້ອຍຝົນຊິຕົກອີກແລ້ວ ເບິ່ງຄືຄຶ້ມໆ. ຂໍໃຫ້ເຊົາໄວໆເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສາທຸ ໂດຍ.
ກັບກ່ອນເນາະ ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິແວະມາຢ້ຽມເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ສາວບົວກໍໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງດຳເພິ່ນ ກະບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ. ກະຖືວ່າອາການຂອງນ້ອງເພິ່ນນີ້ກະຖືວ່າດີຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທາງນ້ອງເພິ່ນໄດ້ໄປຫາຫືດຫາໝໍ ຫຼືວ່າສີ່ເທື່ອຫ້າເທື່ອແລ້ວ ກະຖືວ່າອາການບໍ່ຄ່ອຍເຈັບຄືແຕ່ກ່ອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນຫາຍໄວໆ ເຊົາໄວໆເນາະ. ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄອບຄົວຂອງນ້ອງກໍໜ້າສົງສານຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຕ້ອງຫາເງິນຊື້ເຂົ້າແດ່ເນາະ. ກໍບໍ່ຕິທາງນ້ອງເພິ່ນ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເນາະ ເພື່ອລູກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງນ້ອງເພິ່ນ ຢາກໃຫ້ສາວບົວເປັນສະພານບຸນກໍຍິນດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືຄອບຄົວຂອງນ້ອງນີ້ກໍໜ້າສົງສານແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນ. ສາວບົວກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາແຕ່ດົນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍຖືໂອກາດແວະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍສອງມື້ແລ້ວຝົນຕົກເນາະ ມື້ນີ້ກໍຄຶ້ມໆຢູ່. ຮອບແລງ ເບິ່ງຊົງແລ້ວຄືຊິຕົກມາອີກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍສາວບົວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເນາະ ກໍຝາກຕິດຕາມສາວບົວແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂດຍ.